นี่ครับ โจ๊กยามเช้า ร้านนี้ร้านเดิมเลยครับโจ๊กพี่กุ้ง อร่อยสุดๆไปตามดูเครื่องครับ เครื่องเน้นๆมีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผักขิงกระเทียมพริกไทยไข่เค็มไข่เยี่ยวม้านะฮะ ขอแค่สั่ง พี่กุ้งจัดให้ไหนโพสท่าจัดให้ดิ โจ๊กธรรมดาไข่ลวกไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่รวม ไม่ว่าคุณจะกินไข่ไหนๆก็มีให้ กินโจ๊กก็แรปโยเป็นเลย <laughs> สวัสดีครับ